สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเรานะในขณะนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าความปั่นป่วนนะทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับนับตั้งแต่เกิดวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่ของโลกในรอบ100 ปีนะครับโควิด -19 เราเห็นแล้วนะครับว่าความปั่นป่วนนะจากภาวะเศรษฐกิจฝืดมาจากการล็อกดาวน์ปิดรัฐปิดเมืองปิดประเทศ นะปิดธุรกิจชั่วคราวมาเป็นถาวรนะล้มหายตายจากไปก็มากนะครับและต่อมาตามมาด้วยปัญหาเงินเฟ้อ ข้าวของแพงเงินในกระเป๋าด้อยค่า นะเศรษฐกิจฟื้นครึ่งๆกลางๆนะเขาเรียกว่าลูกผีลูกคนอยู่นะในขณะที่ความปั่นป่วนอย่างเงี้ยยังเป็นไป นะสภาวะเงินเฟ้อนี้จะหายไปไหมจะหายไปเร็วหรือช้านะยังเป็นคำถามอยู่มากมาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเศรษฐกิจถดถอยแล้วอะไรจะตามมาพูดง่ายๆคือมันมีโอกาสนะครับที่จะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเนี่ยสูง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้และคาดการณ์ถึงความเป็นไปนะที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงไม่กี่ปีนะครับอาจจะ 2-3 ปีนี้แหละครับที่เรามองเห็นความปั่นป่วนเช่นนี้ และในระหว่างความไม่แน่นอนนะความผันผวนความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจการเงินโลกแน่นอนครับมันส่งผลกระทบมาถึงบ้านเราอย่างที่เห็นอยู่แล้ว บ้านเราข้าวของก็แพงขึ้นเงินเฟ้อก็เกิดสูงขึ้นนะครับเงินในกระเป๋าเราก็หายากมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาถึงบ้านเราในที่สุดนะครับ แล้วมันก็ถูกสำทับนะครับซ้ำเติมด้วยความขัดแย้ง ของมหาอำนาจโลกนะครับนะเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกประเด็นของยูเครนนะเมื่อรัสเซียตกลงกับทางสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกไม่ได้เกิดความขัดแย้งขึ้นเกิดสงครามขึ้นในยูเครน ต่อสู้รบยืดเยื้อกันมา 6-7 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะจบลงนะด้วยการเจรจาใดๆนะฮะยัง ค่อนข้างวุ่นวายอยู่ ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าตัวเองทำถูกต้องนะฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าตัวเองควรมีอำนาจในการวางระเบียบโลกนะควบคุมสิ่งที่ต้องเป็นไปเช่นนี้เช่นนั้น อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าตัวเองไม่รับความยุติธรรมนะทั้งที่ก็เป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะทางเศรษฐกิจการเงินทางการทหาร นะก็ถูกคว่ำบาตรถูกกระทำต่างๆนานาจึงเรียกร้องนะสิทธิพูดง่ายๆคือต้องการอำนาจเนี่ยที่ขึ้นมาวางระเบียบโลกเช่นกันด้วยความที่เป็นปฏิปักษ์กันนี่แหละครับต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกต้อง ก็มีการปะทะกันชนปะทะกันนะเหมือนช้างสารนะที่ทั้งสองฝ่ายก็มีพละกำลังก็เกิดการชนปะทะกันแน่นอนครับความเดือดร้อนก็คือหญ้าแพรก เพราะเมื่อช้างชนกันนะชนไปซ้ายทีขวาทีไปหน้าทีหลังทีมันก็เหยียบย่ำไปบนหญ้าแพรกก็เหมือนที่เราเห็นขนาดนี้เศรษฐกิจการเงินโลกพลังงานที่แพงขึ้นนะน้ำมันดิบแพงขึ้นก๊าซธรรมชาติแพงขึ้นนะกระทบไปทั่วโลกเลยนะยิ่งทำให้เงินเฟ้อเป็นปัญหาทั่วโลกเลย เขาเรียกว่าช้างชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลานนะฮะก็ไม่ผิดจากภาษิตโบราณนะที่กล่าวไว้ แล้วดูเหมือนว่านะความที่นะต่างฝ่ายต่างคิดว่าเองถูกนะก็ท้าทายต่อสู้กันอยู่เนี่ย เราก็ดูเหมือนนะครับว่ามันน่าจะเข้าใกล้จุดตัด แต่ว่าจุดตัดก็คือใครจะเป็นฝ่ายเขาเรียกว่าชนะนะคือมันเข้าใกล้จุดตัดนะในลักษณะของเขาเรียกว่าระเบียบโลก คือในไซเคิลวงรอบวัฏจักรของโลกเนี่ยมันเกิดซ้ำๆนะระเบียบโลกเก่าหมดไประเบียบโลกใหม่เกิดขึ้นมาระเบียบโลกใหม่ก็กลายเป็นระเบียบโลกเก่าหมดไประเบียบโลกใหม่เกิดขึ้นมา คือมันเข้าใกล้จุดตัดกันนะของระเบียบโลกเก่ากับโลกใหม่ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าอยู่ในช่วงไม่กี่ปีเนี่ยนะครับอาจจะ 2-3 ปีนี้นะครับระหว่างปี 2023 ถึง 2025 นะฮะ คร่าวๆนะครับอาจจะยาวนานกว่านั้นก็ได้นะ เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้นะถ้าหลายคนไม่ได้เตรียมตัวนะยังมองโลก แบบเมื่อ 10 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะก็จะไม่สามารถนะครับนะมีอิสระเสรีภาพอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้จึงชวนคุยกันนะครับว่าท่านนะที่ไม่อยากตกเป็นทาสเขานะ ท่านเนี่ย ที่รู้สึกว่าต้องการมีอิสระเสรีภาพจริงๆเนี่ยไม่อยากตกเป็นทาสเขาเนี่ยก็จงทำตนนะครับให้เป็นที่พึ่งแห่งตน ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะเราจะต้องคิดใช้สติปัญญาให้มากนะครับแล้วมองเกมนี้ให้ออก ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะของการต่อสู้กันเนี่ยนะศึกช้างชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลานเนี่ย มันส่งผลกระทบไปทั่วโลก นะและผู้คนที่ไม่ได้เตรียมตัว นะที่ ใช้ชีวิตก่อนหน้านี้ นะมีปัญหา นะในเรื่องของการใช้สินเชื่อการใช้หนี้สินปริมาณมากเนี่ยด้วยการมองโลกเป็นเส้นตรงนะครับว่าอีก5ปี10ปี20ปีเนี่ยเราก็จะสามารถใช้คืนได้เนี่ย แต่โลกมันพลิกผันผันผวนเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะแบบ disruption นะแบบฉับพลัน เราก็ต้องคิดให้ออกนะครับนะว่าถ้าเรายังไม่สามารถปลดชนวนเนี่ย นะโดยที่เรา มองไม่เห็นนะว่าไอ้ตัวที่เป็นชนวนไอ้ตัวที่เป็นภาระในขณะนี้ นะครับถ้าเราไม่สามารถปลดมันออกได้ นะเราไม่สามารถทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเองได้เนี่ย เราจะไม่มีอิสระเสรีภาพที่แท้จริงนะครับ นะเราจะ ตกเป็นทาสนะ ถ้าเราไม่อยากตกเป็นทาสเขาเนี่ยเราก็ต้องทำตนนะครับเป็นที่พึ่งแห่งตน นะด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะต้องทำการปลดนะภาระหนี้สินให้ได้ก่อน หรือทำภาระหนี้สินให้น้อยที่สุด นะใครยังเติมหนี้สินเข้าไปเติมหนี้สินเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือเรากำลังนะขาดอิสระเสรีภาพนั่นเอง เรากำลังติดกับดักนะของหนี้สินนะกำลังขาดอิสระเสรีภาพและสุดท้ายก็จะตกเป็นทาสเขาในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นการทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเมื่อ 2540 นะเมื่อประมาณ25 ปีที่แล้วนะประเทศไทยก็เคยเจอปัญหาเหล่านี้แหละครับปัญหาทางเศรษฐกิจการเงิน แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านก็ได้มีพระราชดำริแล้วก็มีพระราชดำรัสนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง คือทำอย่างไรคนไทยเนี่ยนะครับถึงจะพึ่งพาตนเองได้ นะด้วยการที่กินใช้บริโภคอยู่บนความพอดีพอเพียงนะไม่ใช้จ่ายเกินตัวเกินกำลังนะไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะด้วยหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งก็มีนะผู้ที่เขาเรียกว่าสันทัดกรณีนะครับก็ให้ มุมมองไว้นะว่าคือความพอประมาณนะครับมีเหตุผลนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีคือมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงสามารถประยุกต์ได้กับคนทุกคนนะเพราะว่ามาจากหลักทางสายกลางนะในพุทธศาสนานะครับ งั้นช่วงนี้นะครับนะสนับสนุนเศรษฐกิจไทยนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานนะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาสูงที่สุดนะครับช่วงอากาศแปรปรวนนะครับเหมาะมากนะครับสูตรน้ำผึ้งมะนาวเสริมภูมิต้านทานนะครับดื่มอุ่นก็ลดอาการไอเจ็บคอนะครับประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5นะครับปรับสมดุลในร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุนะครับลองศึกษาดูนะครับ12คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5นะครับหนึ่งในนั้นคือยาอายุวัฒนะนะครับเพราะว่าในน้ำผึ้งมีสรรพคุณทางยานะที่ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ FC ช่อง ArjarnSek 5.0 นะครับท่านสามารถซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับแถมฟรี Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดราคา 120 นะครับหรือถั่วลายเสือออร์แกนิกขนาด 250 กรัม 1 กระปุกราคา 120 บาทนะครับหรือผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบนะครับ vacuum fry 2 แพ็คราคา 130 บาทนะครับจากเดิมราคาขวดละ 350 3 ขวด 1,050 บาทนะครับรวมของแถมเป็น 1,180 แต่ลดพิเศษเหลือเพียง 1,000 บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่งสั่งได้แต่วันนี้นะครับถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น นะครับสามารถสั่งสินค้าได้ที่โทรหรือ add ไลน์เข้าไปที่ 081 815 0766 นะครับคุณหนึ่งนะครับโปรดระบุว่ามาจากช่อง ArjarnSek 5.0 ท่านก็จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ เราก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะก็คืออุดหนุนช่วยเหลือกันเองภายในประเทศ ด้วยหลักความพอดีพอประมาณใช้เหตุผลนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะครับที่ในหลวงรัชกาลที่9นะท่านได้ให้ไว้แก่คนไทยทุกคนเตือนสติคนไทยทุกคนนะครับตั้งแต่ปี 2540 ที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง แต่ผมไม่ทราบว่าคนไทยเนี่ยได้ใช้มากน้อยเพียงไร หรือลืมไปแล้วอย่างไร นะแต่วิกฤตรอบนี้ก็จะเห็นว่า เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงใช้ได้จริงนะครับ ถ้าท่านนะไม่อยากนะตกเป็นทาสเขาเนี่ย ก็จงทำตนนะเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยครับด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับ นะผมก็ขยายความให้ฟังนิดหนึ่งนะครับในช่วง 4 ปีนะที่ผ่านมาผมได้ทำคลิป ก็ได้พูดถึงวิกฤตเศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่สุดของโลกนะครับที่เรียกว่า Global Great Depression ผมไว้กระจายทรัพย์สินไว้นะครับนะบ้านที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะของท่าน ที่ท่านจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วอะไม่ว่าจะเกิดเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดเงินเฟ้อ นะเขาจะมีอะไรก็แล้วแต่นะแม้แต่เรื่องของที่ดินเพาะปลูกที่อยากจะใช้ในเรื่องของ ถ้ามันมีสงครามใหญ่ มีเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ นะแล้วท่านก็ควรจะมีเงินสดมีสภาพคล่องที่พอเพียงนะครับแล้วก็มีเรื่องของทองคำนะซึ่งมันถูกพิสูจน์มาในหลายร้อยหลายพันปีนะครับว่ามันเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยยามที่มันมีภัยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นภัยเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองนะครับเรื่องของสงครามเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะทองคำมันถูกพิสูจน์มาว่าเป็นหลุมหลบภัยเป็น safe haven นะครับรวมถึงในยุคสมัยใหม่นะครับ ท่านควรจะมีพวกโทรศัพท์มือถือที่ใช้ได้จริงนะครับไม่ถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยนะเพราะมันต้องใช้ในการ ติดต่อทำธุรกรรมทางการเงินรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลต่างๆนะครับหรืออีกหน่อยนะมีเงิน Central Bank Digital Currency ก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ มันเป็นความจำเป็นนะครับรวมถึงเรื่องของการเตรียมสภาพจิตใจ เตรียมสติปัญญา นะใช้สติปัญญาพิจารณาหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะอยู่ด้วยเหตุผลอยู่ด้วยความพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองนะครับบรรท่านที่ต้องการนะครับร่วมสนับสนุนนะครับช่องผมนะครับในการนะ ให้ความรู้นะครับเสริมสติปัญญาของผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้นะครับตามชื่อแล้วก็เลขที่บัญชีเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนช่องผมเสมอมานะครับขอให้ทุกท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถผ่านวิกฤตไปได้ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ